อยู่ที่ไหนในโลกคุณก็สามารถใช้กล้องวงจรปิดได้ ซ้าย ขวา ขึ้นบน หน้า เห็นไหมนี่ นี่ โอเคครับ นี้เป็นกล้องวงจรปิด ชื่อว่า FNKvision นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดระดับ HD นะครับ ลักษณะตัวกล่องก็จะมีประมาณประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟฉายอินฟราเรดในการมองกลางคืนนะครับอ่าเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ เป็นยังไง ตัวกล่องก็จะแถมกล้องมานะครับ แถมคู่มือนะครับ แถมคู่มือ แถมคู่มือ แถมสาย แถมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ แถมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟสายอ่าสายชาร์จนะครับสำหรับเสียบอะแดปเตอร์จุดนี้นะครับ ตัว FK ตัวนี้มันจะมีเรียกว่า Memory Card เสียบนะครับ MMC card ผมเสียบใต้ใต้ใต้จุดนี้นะครับอะผมใส่8จิกนะครับ ใส่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นที่ปุ่ม reset นะครับอ่าปุ่ม reset คุณสามารถใช้ตัวนี้กับเราเตอร์นะครับเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ หรือว่า Wi-Fi อินเทอร์เน็ตที่เป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ใช้มาหมุนใส่อย่างนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็ต่อกับอะแดปเตอร์กับหลอดไฟนะครับ แล้วก็ต่อต่อมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ต่อมาเนี่ยสายอะแดปเตอร์ ต่อมาปุ๊บใช่ไหมเนี่ย มันเป็นหัว USB อ่า เสียบอย่างนี้ปุ๊บ มันต่อมานะครับ เสียบสายเข้าไป นี่ ต่อมาปุ๊บ เห็นไหม เปิด ผมเปิดไฟ อ่า ลองดูนะครับ แล้วเราก็จะมาใช้ ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่ากับเราเตอร์ให้มันเชื่อมต่อกัน เราอยู่ที่ไหนในโลกเราก็สามารถดูได้นะครับ อ่า โดยคุณต้องใช้แอปตัวนี้นะครับ แอป Yosi นะครับ แอป Yosi ตรงนี้นะครับ คุณต้องโหลดแอป Yosi ตรงนี้ออกมานะครับ ผมก็เปิดนะครับ เปิดปุ๊บใช่ไหมเนี่ย เปิดมา ลักษณะการต่อไม่ยาก อ่า เนี่ย เห็นไหม มันจะทำงานเวลาต่อสัญญาณ เนี่ย ถ้าเราเปิดแอปมา เดี๋ยวเรารอสักครู่ให้มันต่อสัญญาณนะครับ ให้มันใช้กับเราเตอร์ ให้มันใช้กับ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่าเห็นระบบอัตโนมัติใช่ไหม พอผมเปิดมาปุ๊บ นี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ย นี่เห็นไหม นี่ อ่าผมหมุน คุณสามารถเปิดดูบันทึกวิดีโอได้นะครับ เนี่ย หมุนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่าเอาเอาดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนี่ยนะครับอ่าหมุนนี่ เห็นนี่เห็นไหมนี่นี่อ่าถ้าสมมุติว่าคุณมีเราเตอร์พกพาคุณสามารถใช้ได้หมด หรือว่าเราเตอร์ Wi-Fi ติดบ้านใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวดูประสิทธิภาพกัน ดูบันทึกวิดีโอไม่ได้เสียงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่าเนี่ยการตั้งติดตั้งเนี่ยคุณก็สามารถโหลดสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ว่าเนี่ยจุดนี้เพื่อติดตั้งนะครับอ่าโอเคก็สายฮิตเดี๋ยวมาดูกันการใช้งานพื้นที่ต่างๆ ผมสามารถอ่าพกพากล้องนะครับกับเราเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเราเตอร์เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้เป็นกล้องนะครับ ตรงนี้เป็น power bank พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ผมก็พกพามาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ผมอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ คุณสามารถเล่นเน็ตกลางป่ากลางเขาได้นะครับ อ่า โดยมี สุนัขของผมนะครับ โดยคุณมาใช้แอปนี้นะครับโยซีนะครับ คุณก็อยู่อยู่ในป่าในเขา คุณก็สามารถตั้งกล้องวงจรปิดได้นะครับ อ่า ตั้งกล้องวงจรปิดได้ อ่า นี่นะครับ นี่ อ่า คุณสามารถตั้งกล้องวงจรปิดได้ เห็นไหมอ่า ในป่าในเขาเลยนะครับ นี่ ผมสามารถเล่นได้ เห็นไหมเนี่ย เปิดมาแล้วนะครับ เปิดมาแล้วปุ๊บ นี่ เห็นไหมอ่า นี่นะครับ ผมสามารถพูดได้ พูดได้ สวัสดีครับ สสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เห็นไหมนี่นะครับ กล้องจรปิด อยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถแน่ได้ คุณหมุนเห็นไหมหมุนนี่เห็นไหมนี่นี่อ่านี่โอเคนี่นะครับเห็นไหมโอเคกล้องวงจรปิดอ่านี่นะครับเห็นไหมนี่อยู่ที่ไหนในโลกคุณก็สามารถใช้กล้องวงจรปิดได้ เห็นไหมนี่นะครับอ่าเห็นเสียงไหมมีเสียงไหมนี่นี่นะครับนี่หมุนซ้ายหมุนขวา ขึ้นบนข้างหน้า เห็นไหมนี่กล้องวงจรปิด อยู่ในป่าในเขาก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ ป่าในเขาเราก็สามารถควบคุมกล้อง นี่ เสียงออกมา เห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า เห็นไหมอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ย เห็นไหม คุณสามารถแอบถ่ายได้ ในป่าในเขานะครับ นี่ เห็นไหมอ่า เนี่ย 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 เห็นไหม นี่ นี่ โอเคครับ